สวัสดีค่ะทุกคน พวกเราชาวม หนึ่งทับสิบเอ็ด โรงเรียนบางกะปิ วันนี้พวกเราขอนำเสนอ ให้ทุกคนได้รับชมวิดีโอไปพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งวิดีโอที่เราจัดทำขึ้นมานั้น จะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับอะไร ทุกคนก็เริ่มอยากรู้เหมือนกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ แต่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 ท้ายคลิปจะมีคำถามนะคะ ซึ่งคำถามจะเป็นคำถามง่ายๆ ถามเกี่ยวกับสิ่งที่ได้จากวิดีโอนี้ค่ะ ถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันเลย
โอ้ยวันนี้อยากบินแอฟริกาจังเลย โอ๊ยจะทำไมช่วยหาคนนักบินอยากไปแอฟริกาใต้ค่ะ พอดีรวย
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
ถ้าจะนั่งเครื่องบินต้องนั่งจากเอสโซเฟียใช่ไหมคะ
ไม่ใช่นะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจไปรับชมวิดีโอได้เลยค่ะ
เรามาเกริ่นคร่าวๆกันก่อนเลยนะคะ โลกของเราจะมี เมฆ ฝน และลมค่ะ ชั้นที่หนึ่ง ชั้นโทรโพสเฟียร์ เป็นชั้นบรรยากาศที่อยู่ใกล้พื้นโลกมากที่สุด เป็นชั้นที่มนุษย์และสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในบริเวณนี้ จะมีฝน ลม ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง เมฆ หมอก พายุ และไอน้ำค่ะ ระยะทางจะอยู่ที่ ศูนย์ ถึง สิบ กิโลเมตร
สตราโทสเฟียร์ เป็นชั้นที่ไม่มีเมฆ มักใช้ในการเดินทางอากาศ เช่น การเดินทางโดยใช้เครื่องบิน เวลา สิบ ถึง ห้าสิบ กิโลเมตร
มีโซสเฟียร์ เริ่มพบการลุกไหม้ของวัตถุนอกโลกหรืออุกกาบาต ระยะทาง ห้าสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตร
เทอร์โมสเฟียร์ พบอนุภาคต่าง ๆ อยู่อย่างเบาบางมาก และแก๊สต่าง ๆ จะเป็นอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้า หรือที่เรียกว่าไอออน สามารถสะท้อนคลื่นวิทยุได้ ระยะทาง แปดร้อยถึงหกร้อย กิโลเมตรค่ะ เอ็กโซสเฟียร์ มีบรรยากาศเจือจางจนไม่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชั้นบรรยากาศ หกร้อย กิโลเมตรขึ้นไปค่ะ
ค่ะมีคำถามค่ะ คำถามอะไรครับ มีคำถามค่ะ ว่ายังไงล่ะคะ
งั้นถ้าจะขึ้นเครื่องบิน เครื่องบินจะบินชั้นสตราโตสเฟียร์ใช่ไหมคะ
ใช่เลยจ้า
ขอบคุณค่ะมีประโยชน์มากเลยค่ะ
แต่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 ว่าคลิปยังไม่จบนะคะ มีคำถามเล็กๆน้อยๆมาให้ชวนคิดกันค่ะ คำถามแรกง่ายๆเลยนะคะ มนุษย์เราอยู่ใกล้ชั้นบรรยากาศชั้นไหนมากที่สุดคะ สาม สอง หนึ่ง เฉลย ซึ่งคำตอบนั้นก็คือชั้นที่หนึ่งนั่นเองค่ะ โทรโพสเฟียร์